สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> เช้านี้ยังใส่ชุดนอนอยู่เลย ชุดนอนที่ไม่ยอมทิ้ง <laughs> สีเขาไม่สวยแต่เขาสะอาดนะคะ เนื้อเขานิ่มใส่สบาย นี่ซื้อมาจากเลย จากเชียงคาน วันนี้ตื่นเช้าค่ะ ลุกขึ้นมา ซอยหอม ซอยกระเทียมตะไคร้ เดี๋ยว <coughs> เลิกงานสายๆ จะทอดไก่ โอ้ ขอโทษค่ะ ทอดไก่สมุนไพรค่ะ อยากกินไก่สมุนไพร ลูกก็อยากกิน ทำนิดๆ หน่อยๆ กินไก่เสียจนเบื่อ ไม่รู้จะกินอะไร หมูก็เชื้อโรคเยอะ <laughs> แพงด้วย คิดถึงคนเรานะคะเพื่อนๆ คนเราต้องกินอาหารให้เป็นยาเหมือนเขาว่าค่ะ จริงๆ ด้วยค่ะ กินสมุนไพร พวก เมื่อก่อนตอนอยู่เมืองนอกเราก็หอบเพื่อน เราเป็นหอบหืด เพื่อนพี่อำพร เขาหอบไอ้เหงือกปลาหมอไปให้เราค่ะ เหงือกปลาหมอนี่ มันจะมีสองอย่างนะคะ ถ้าเราไปซื้อที่ร้านสมุนไพร ร้านลุงแขกนะคะ เขาจะมีสองอย่าง แบบผสม เอ๊ะ เขาผสมอะไรนะ อุ้ย ลืมไปแล้วเนี่ย แล้วก็เอามาชงกับน้ำร้อนอะ ผู้หญิงนี่จะขับ ผู้ชายก็กินดีค่ะ ผู้หญิงนี่จะขับประจำเดือนอะ ก่อนเป็นประจำเดือนเราก็กินสักอาทิตย์ก่อน อาทิตย์ที่ 3 อะ เราก็กินเลย ดื่มเลย ชงน้ำร้อนดื่ม ประจำเดือนจะมาดีค่ะ ผู้หญิงเราถ้าประจำเดือนมาดีแล้วก็ กลิ่นตัวกลิ่นคาวก็จะไม่มีนะคะ ผู้หญิงส่วนมากเขาจะไม่รู้ตัวแล้วว่า ตัวเขาเนี่ยเหม็น เหม็นกลิ่นตัว เหม็นคาว บางคน เราถึงไม่ค่อยไปไหน เราเป็นคน เราเหม็นคนอื่น เราเป็นคนชอบเหม็นคนอื่น คนไหนอาบน้ำไม่อาบน้ำเรารู้เลยอะ <laughs> แล้วก็ เรื่อง นี่สำคัญมากเลยค่ะ น้ำเหลืองค่ะ เพื่อนๆต้องกินอะไรที่มันขับน้ำเหลืองค่ะ อยู่ทางเหนืออยู่ทางเชียงใหม่เรานี่เราก็จะกิน ยา ของสลามองค่ะ ยาสลามองนี่เขาเป็นคู่กับเชียงใหม่มานาน โบราณแล้วนะคะ อยู่ที่ ถนนท่าแพค่ะ อยู่ข้างธนาคารกสิกรค่ะ ตอนอยู่เมืองนอกก็เอาไปด้วย แก้แพ้ ยาแก้แพ้ แก้ ผื่นคันอะไรนะคะ เขามีหลายขนาดค่ะ แต่แก้แพ้เนี่ยไปด้วย ตอนนั้นออส ลูกชายเขา เชฟอาทิตย์นะคะ เขาอายุสัก10 กว่าๆนะคะ เขาไปกินกุ้งมาค่ะ เขากลับมาตอนเช้า ผื่นเต็มแม่ดูสิ ออส มีผื่นเต็มตัวเลยเขาก็ตกใจ ลงไปกินอะไรมา ออสไปกินกุ้งมา อ๋อ เราก็ชง ตอนนั้นเราเปิดร้านแล้ว ตอนลูกกลับน่ะ เราเปิดร้านแล้ว ลงมาเปิดร้านแล้ว แล้วก็ ให้ลูกขึ้นไปนอน เราก็ชง ยาสลามองให้เขาดื่ม สัก2 ชั่วโมงเราขึ้นไปดูนี่ผื่นยุบหมดเลยค่ะ แล้วนี้ลูกๆก็เลยจะเชื่อ ตามเรานะคะ เชื่อยา รู้สึกว่าอยู่กันนี่จะแพ้กุ้งหมดเลย มีแต่แม่คนเดียวไม่แพ้อะไรเลย <laughs> แม่แพ้แต่อากาศ ถ้าอากาศอย่างเมื่อวานนะคะ ขมุกขมัว เดี๋ยวมืด เดี๋ยว แดดนะคะ เดี๋ยวเหมือนฝนจะตกอะไรเงี้ย แพ้สลึมสลือเลยค่ะ แพ้อากาศ แพ้ภัยธรรมชาติ <laughs> ธนพลก็แพ้กุ้ง น้องพิมพ์ก็แพ้กุ้ง ก็พยายามให้เขา ถ่ายกิน เนี่ย เดี๋ยวพลออกมาก็จะให้ ถ้าเขาออกมาเขาก็ เวลาลูกไปไหนมา ไปไปมามาก็จะให้ลูก ถ่ายยานะคะ น้ำเหลืองนะคะ เพื่อนๆต้องกินเวลาไม่ไปไหนนะคะ เพราะเช้ามากินก่อนเข้านอน เช้ามาก็จะเข้าห้องน้ำบ่อย เราดูแลสุขภาพไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ เพราะว่า ตอนเราเป็นมา อาการมันก็จะไม่หนักค่ะ ตอนเรารักษามะเร็งนะคะ เราก็จะไปตรวจสุขภาพใช่ไหม หมอเขาก็จะ หมอมือเขาไวนะ เขาก็จะตรวจตามปุ่มน้ำเหลืองเรานะคะ เขาก็จะลูบมือเขาไวมากเลย เขาก็บอกว่าเราไม่มี ต่อมน้ำเหลืองไม่โต ไม่บวม เพราะว่าเราถ่ายอยู่ตลอดนะคะ เราก็ถามหมอทำไมล่ะคะหมอ ว่าคนถ้าเขาเป็นมากนี่ ต่อมน้ำเหลืองเขาจะบวม อันนั้นอันตรายค่ะ จะทำให้มะเร็ง เชื้อมะเร็งแพร่กระจายไวค่ะ ถ้ามีต่อมน้ำเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กินอะไรให้เป็นรักษาสมุนไพรนะคะ มะกรูดมะนาวนะคะ ข่าตะไคร้อะไร แล้วก็มันก็ไม่แรงเท่า เราก็ถ่ายมั่งค่ะ ยาสละมองมันเมื่อก่อนมัน 10 บาท 12 บาท แล้วขึ้นมา 16 บาท เดี๋ยวนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ นานแล้วไม่ได้ซื้อ บางทีเราก็ซื้อมาเป็นแพ็คเลยค่ะ โหลนึงเลยค่ะ แล้วก็เอามาแจก หลานๆนะ ไอ้อาร์ต ไอ้นะคะ ไปสองคนพี่น้องไปลงนามา ตุ่มน้ำคันเนี่ยเต็มขาเลย เอาไปกิน แล้วเด็กเนื้อเขาอ่อนหายไว เขากินเดี๋ยวเขาก็หาย แล้วก็ลุงวันค่ะ ลุงวันปะแกนะคะ เขามาทำงานสวนให้เรา เดี๋ยวก็เป็นฝี ลุงวันชอบกินลาบนะ น้ำพริกของลุงวันก็คือลาบ <laughs> เดี๋ยวก็เป็นฝีตรงเอว ตรงคอ โอ้ เป็นตลอด เราก็ซื้อให้แกกินตลอด ไม่รู้ตอนนี้แกกินยังไง ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กัน เพราะว่ามันมีไอ้วงแหวน เมื่อก่อนแกก็เดินข้ามไปข้ามมา เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยข้าม มาหมาก็ชอบเห่าแกด้วย หมาบ้านนี้ถ้าใครแต่งตัวไม่หล่อ เห่า ชอบเห่า ถ้าเขาแต่งตัว โอ้ สงสารเขา เขาก็ ถ้าคนแต่งตัวหล่อ พวกฝรั่งมาเนี่ย โอ้โห กระดี๊กระดา เพราะพ่อเขาเป็นฝรั่ง <laughs> ตลกดี แต่ละอย่าง <laughs> ถ้าเรารักษาถ่ายเป็นประจำน้ำเหลืองก็จะไม่มีนะคะ จะปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าเรารักษามะเร็งแล้วเราก็ต้องรักษาให้จบคอร์สนะคะ อย่างเรานี่ปกติจะฉายแสง 28 ครั้ง แต่ร่างกายเรา โอ้โห โซซัดโซเซไปไม่ไหว นอนเปลน่ะ รถเข็นไปเลยค่ะ คุณหมอก็เลยเพิ่มเวลาให้เป็น 32 ครั้ง แต่ลดแสงให้แคบลง แต่เพิ่มเวลาเป็น 32 ครั้ง แต่ต้องรักษาให้จบคอร์สนะคะ คนส่วนมากรักษาไม่จบค่ะ จะหนี รักษายังไม่จบคอร์สเลยหนี ก็เลยอันตรายนะคะ มันก็จะไม่หาย น้ำมะกรูด มะนาวอะไรนะคะ ดีทั้งนั้นนะคะ รักษา ขับเลือด ขับลม ล้างร่างกาย เรานี่ต้องตื่นตี 4 นะคะ ถึงจะเข้าท่า ทำงานเสร็จแล้วตี 4 ตี 5 เสร็จแล้ว นี่ฟ้าก็เริ่มสางแล้วค่ะ สายไฟพร้อม เดี๋ยวต้องเอาพัดลมออกไป ของถวายก็ตั้งแล้วค่ะ วันนี้ทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะ ใส่กะทิไหมนะ หรือว่าไม่ใส่ กะทิ เตรียมเช้าๆ แล้วก็ถอนหญ้าเช้าๆ สายมาหน่อยแล้วก็ ถ้าแดดเราก็ไม่ได้ละค่ะ แต่ไก่นี่ต้องทำสายๆ หน่อย วันนี้ไม่มีนักเรียน น้องพิมพ์เขาก็ตื่นสายหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้ก็จัดโน่นจัดนี่ทั้งวัน ก็คงรอจนโควิดซาลงนะคะ ถึงจะได้รับนักเรียนใหม่ <laughs> สงสารเด็กๆ เด็กเขาก็ชอบมาเรียนกับน้องพิมพ์ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค้าง อุ๊ย ขอโทษ ค้างมะกรูดอย่างเดียว ใบมะกรูด <laughs> กินกันสองคนแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อึ๊บ อุ๊ย อย่าหกนะจ๊ะ นี่ค่ะ ถั่วเหลืองเรา ต้มไว้ละ ไฟอ่อนๆ ต้มไฟอ่อนสุดเลย เดี๋ยวต้องตักฟองออก น้ำตาลต้องใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นน้ำตาลมันจะไปรัด <coughs> รัดถั่ว เราชอบใช้ครกไม้นะคะ แต่เราต้องหงายไว้นะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่หงายก็คว่ำ แต่พยายามให้เขาได้อากาศ ไม่งั้นมันจะเป็นราค่ะ ราจะขึ้น ต้องหงายไว้ แค่เอาผ้าปิดไว้ นี่เราก็จะโขลก โขลกตะไคร้ ยังไม่โขลกค่ะ เพราะว่ายังไม่ทำ ทำสายนู่น ทำตอนสาย นี่ก็ต้องเกลี่ยให้เขากระจายกระจาย บ้านนี้ก็จะเงียบอีกประมาณ โดยเฉพาะช่วงเย็นนะคะ <laughs> จะเงียบอีกประมาณเดือนหนึ่งพอดีค่ะ ต่อไปก็จะ <laughs> มีเพื่อนเพื่อนเข้าๆออกๆ <laughs> ตามประสาคนหนุ่ม <laughs> อุ๊ย กระเทียม โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ไปดูแสง แสง แสงอะไรเขาเรียกแสงอะไรคะยามเช้าค่ะ เนาะค่ะเพื่อนๆ พระจันทร์อยู่ข้างบนนะคะ โอ้ เป็นวันที่ดี ชอบตื่นเช้า สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้ามืดค่ะ